นี่คือพิพิธภัณฑ์จวนผู้ว่าราชการจังหวัด โบสถ์นักบุญอนานะคะ เป็นโบสถ์คริสต์ที่มีความเก่าแก่และสวยงามของจังหวัดนครพนม ไปกันเลยครับไป สาธุ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการทุ่งแสงตะวัน วันนี้ทุ่งแสงตะวันจะพาเที่ยวค่ะ เป็นการเที่ยวที่พิเศษมากเลย เพราะว่าเราไม่ได้ไปเองนะ จะมีเจ้าของบ้านพาเที่ยว เป็นเจ้าของบ้านตัวน้อยด้วยค่ะ เด็กๆ โรงเรียนชุมชนเทศบาล3พินิจพิทยานุสรณ์จังหวัดนครพนม พูดเก่งจนพี่ๆทีมงานตะลึงหลายๆ คนก็ชื่นชมมากด้วยค่ะ คุยเก่งแบบนี้การท่องเที่ยวของเราต้องสนุกแน่ๆเลย
เชิญขึ้นด้านบนเลยค่ะ
วันนี้เราเริ่มกันแต่เช้าเลยค่ะทุกคน ทุ่งแสงตะวันนัดพบกับเด็กๆ โรงเรียนชุมชนเทศบาล3พินิจพิทยานุสรณ์จังหวัดนครพนม
วนกลับเย่ไปกันเลย มาแค่นี้ออกจากโรงเรียนไม่ถึง
ช่วงเช้านี้เด็กๆในฐานะเจ้าบ้านจะพาเราทัวร์รอบเมืองนครพนม
กิโล
เริ่มต้นด้วยรถราง
โอ้โห แดดแรงมากเลยครับช่วงนครพนมช่วงนี้ดีที่ฝนไม่ตกเพราะทุกวันก่อนที่พี่จะมาถ่ายนี่ฝนตกมาก เขาไปตรงไหน ออกไปทางนี้เสร็จแล้วก็วนขึ้นไปฝั่งทิศเหนือ วันนี้นะคะพวกเราจะพาพี่ๆอ่ะเที่ยวแบบกันเองกันเองเลยแต่ว่าไปที่ไหนก็จะแบบเดี๋ยวเล่าให้ฟังเลยครับ แบบเหมือนน้องพาพี่เที่ยวอ่ะแต่พี่พาน้องเที่ยวไม่ได้นะเพราะพี่เพิ่งมา
เจ้าบ้านร่าเริงสดใสทำให้บรรยากาศน่าท่องเที่ยว
นี่ไง
ที่นครพนมเราเที่ยวเองก็สนุกได้ แต่ถ้ามีเจ้าบ้านเจ้าถิ่นมาเล่าเรื่องราวระหว่างเที่ยว จะยิ่งสนุกมากขึ้นไปอีกค่ะ
ถึงองค์พญาศรีสัตนคราช
ตื่นเต้นกันแล้ว วันนี้เด็กๆจะพาไปที่ไหนบ้าง
พี่ๆเนี่ยมาที่จังหวัดนครพนมเนี่ยพี่ๆมีความรู้อะไรเกี่ยวกับจังหวัดนครพนมบ้างหรือเปล่าครับ ไม่มีค่ะ อ๋อถ้าไม่มีเนี่ยจังหวัดนครพนมนะครับก็จะเป็น จังหวัดที่มีความเป็นมายาวนานมาก แต่สมัยก่อนเนี่ยไม่ได้ชื่อเมืองนครพนมนะครับจะชื่อว่าอาณาจักรศรีโคตบูรณ์ซึ่งจังหวัดนครพนมเนี่ยจะเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรศรีโคตบูรณ์อาณาจักรศรีโคตบูรณ์เนี่ยก็จะควบคุมทั้งภาคอีสานตอนบนถึงภาคอีสานตอนล่างครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นเมืองมรุคนครเมืองมรุคนครเนี่ยก็จะอยู่ที่บ้านเมืองเก่า แล้วก็ย้ายมาเป็นตรงนี้ครับแล้วก็ได้ชื่อเมืองนครพนมโดยรัชกาลที่1ครับ
อาณาจักรศรีโคตรบูรณ์มีประวัติมานับพันปี มีหลักฐานสำคัญคือพระธาตุพนม ผู้คนสองฝากฝั่งแม่น้ำโขงมีความสัมพันธ์กันมาแต่โบราณ ที่นี่ทิวทัศน์งดงาม วัฒนธรรมความเชื่อหลากหลาย มีคนเชื้อสายไทย ลาว จีน เวียดนาม และชนเผ่าชาติพันธุ์ต่างๆ อยู่ชิดติดริมโขง แม่น้ำสายสำคัญของอาเซียน ทำให้นครพนมเป็นเมืองชายแดนที่มีเสน่ห์ ปัจจุบันเป็นจังหวัดท่องเที่ยวที่ผู้คนหลั่งไหลกันเข้ามาปีละไม่น้อยเลยค่ะ
เนี่ยตลาดโสด ใช่ตลาดไม่มีแฟน ตลาดโสด มีมุกมาให้ขำๆเป็นบางช่วงบางตอน ตอนนี้เราก็จะผ่านเรือนจำเก่า ซึ่งจะเหลือเศษซาก เป็นหอคอยที่เขาใช้ ดูเวรเป็นเวรที่รักษาเรือนจำก็จะเหลือคงเหลืออยู่แค่นี้แล้วเพราะผุพังไปตามกาลเวลา และตอนนี้ก็มีการวาดรูปติดผนังให้เป็นความสวยงาม แล้วก็สามารถมาถ่ายรูปชิคๆเก๋ๆได้เลยครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นอนุสาวรีย์8ชนเผ่า จะเป็นแบบว่ารวม8ชนเผ่าของจังหวัดนครพนมมาไว้ที่นี่ แล้วก็ถ้า มาตรงวันไหนเนี่ยจะมีน้ำพุเปิดครับ
รถรางพานักท่องเที่ยวชมสถานที่ต่างๆรอบเมือง ผ่านสิ่งปลูกสร้างที่มีอัตลักษณ์งดงาม ศาลหลักเมือง หอสมุด สถานที่ราชการต่างๆที่น่าสนใจ
ราชการจังหวัดหลังใหม่
ทุกๆที่
สวยมาก
มีเรื่องราว ผ่านเรื่องเล่าและรูปร่าง เช่นที่นี่ค่ะ
ขอเชิญพี่ๆทุกท่านลงรถไปชมโบสถ์นักบุญนานาได้เลยครับ โบสถ์นักบุญนานานะคะ เป็นโบสถ์คริสต์ที่มีความเก่าแก่และสวยงามของจังหวัดนครพนม สร้างโดยบาทหลวงเอดัวนำลาบ เมื่อราวปีคศ 2126 เปิดให้เข้าชม 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีของทุกวัน
โบสถ์นักบุญอันนาตำบลหนองแสง
ก็จะมีคาถาเพื่อสรรเสริญนักบุญอันนานะคะ
ตำบลนี้มีชาวไทยเชื้อสายเวียดนามอยู่เป็นจำนวนมาก
ก็สามารถท่องตามนี้ได้เลยแล้วก็สามารถวางดอกไม้ไว้ตรงนี้ก็คือที่เขาวางดอกไม้ไว้ตรงนี้เลยครับ
หอคอยสูงสง่างาม สร้างขึ้นมาแทนโบสถ์หลังเก่าที่ถูกระเบิดในยุคสงครามอินโดจีน กลายเป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ รวมใจชาวไทย ลาว ยวน รวมถึงจีนที่นับถือศาสนาคริสต์
โบสถ์ที่อยู่ข้างๆของตัวอาคาร ซึ่งจะมีความเป็นรูปแบบของฝรั่งเศส จะแบบสีมันจะออกแบบฝรั่งเศสกว่าอาคารนี้
เด็กๆบอกว่าเป็นที่ฮิตมากเลยค่ะ เพราะว่าสวยงามเหมาะกับการถ่ายรูป
นี่ครับเราก็ได้จบจากวัดนักบุญอนาแล้วนะครับ พวกเราก็จะขึ้นรถรางเดินไปกันต่อไปกันเลย เป็นบ้านพักของพวกบ้านทางปลัด
เอาธรรมชาติอะ ธรรมชาติธรรมชาติ
นี่คือพิพิธภัณฑ์จวนผู้ว่าราชการจังหวัดหลังเก่าของจังหวัดนครพนมครับ
มีจวนผู้ว่าหลังเก่าสถาปัตยกรรมสไตล์อิทธิพลตะวันตกยุคเก่า บ้านเรือนเก่าแก่ก็ยังเป็นสไตล์เดียวกันสวยนะคะ
พี่ครับตรงที่เรานั่งรถรางและถึงอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นที่ตั้งของถนนคนเดิน ซึ่งจะเปิดในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ 3 วันนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหอนาฬิกาเวียดนามอนุสรณ์ซึ่งเป็นหอนาฬิกาที่ชาวเวียดนามได้สร้างอุทิศไว้ ให้จังหวัดนครพนมเพื่อตอบแทนการที่จังหวัดนครพนมให้ที่พักพิงแก่เขานั่นเองครับ
รถรางพาเที่ยวเมืองนครพนม เห็นความหลากหลายทางวัฒนธรรม การอพยพย้ายถิ่น สงคราม ประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน มีคนหลายเชื้อสาย สีสันวัฒนธรรมน่าสนใจ
นครพนมไม่ได้มีแค่การนั่งรถรางเที่ยวนะครับ ยังมีการปั่นจักรยานและการออกกำลังกาย ช่วงหน้าเราจะพาทุกท่านไปปั่นจักรยานเที่ยวกันนะครับ พี่เจมไงพี่เจ มีแมลงป่องครับแมลง โห อย่างเซ็งเลยครับพี่ๆ คือพวกเราแบบจะมาถ่ายปั่นจักรยาน ก็ตอนนี้พวกเราก็จะพาพวกพี่มาปั่นจักรยานเที่ยวกัน แต่ก็ต้องรอฝนด้วยก่อนนะครับ ก็คือฝนตก <laughs> ฝนตกทุกวันเลยที่นครพนมก็เลยต้องเลื่อนไปก่อนนะครับ แต่ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่บ้านแปดชนเผ่าริมแม่น้ำโขงนั่นเองครับ <laughs> ใช่
ฤดูฝนก็ต้องมีฝน ติดฝนค่ะ เด็กๆเจ้าบ้านน้อย รอฝนหยุดจะได้พาเที่ยวต่อ
บินไปไหน บินลงยาธาตุน้ำขาว
หวังว่าฝนซา
ใช่แล้วก็ลิ้นก็มี
ฟ้าจะใส รออีกนิดค่ะ
ตาก็มี หายแล้ว น้องกล้องเห็นไหมคะ ตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วนะครับ เดี๋ยวพวกเราจะพาพวกพี่ๆไปปั่นจักรยานกันครับ มาเร็ว หลอน อุ้ยกลัว ไปกันเลยครับไป
ช่วงนี้จักรยานไฟฟ้ากำลังฮิตเลยเด็กๆชอบมาก จะไกลแค่ไหนก็ไม่หวั่นกันละค่ะ แถมไปกันแบบรักโลกไม่สร้างมลพิษด้วย
มีแต่คนปั่นได้อะพวกพี่ขับไม่ได้ปั่นพวกพี่ขับไม่ได้เลยปั่นได้อย่างเดียว พวกเราชิลๆไม่ต้องเร็วมาก
ถนนเลียบแม่น้ำโขงนี้มีชื่อเรียกกันว่าสวรรค์ชายโขง เส้นทางเลียบแม่น้ำโขงนี้สะท้อนความเชื่อและความศรัทธาเกี่ยวกับพญานาค
ตอนนี้เราก็ปั่นจักรยานมาถึงกันที่ พระพุทธมหามุนีศรีพนมนาถตอนนี้พวกเราจะพาพี่ๆไปสักการะพระพุทธมหามุนีศรีพนมนาถกันนะครับ สาธุ พระพุทธมหามุนีศรีพนมนาถนะครับแกะสลักจากหินแม่น้ำโขงสองส่วนมาประกอบติดกัน ส่วนแรกนะครับก็จะเป็นส่วนฐานถึงส่วนดอกบัว ส่วนที่สองก็คือตั้งแต่องค์พระถึงยอดเศียรบนสุดขององค์พญานาคครับ หินแม่น้ำโขงเนี่ยเป็นหินที่หายากจะพบในแถบพวกเชียงราย พวกภาคเหนือส่วนภาคอีสานเนี่ยก็จะเห็นบ้างเป็นปะปายก็ถือว่าเป็นหินหยกที่หายากอีกชนิดหนึ่งเลยครับ
นี่นะคะพี่ๆก็จะเป็นพญาศรีสัตนาคราชค่ะ ท่านนะคะสามารถขอพรขอสิ่งที่หวังได้เลยค่ะ แต่ห้ามขอเรื่องความรักนะคะ เพราะว่าตามตำนานพญานาคค่ะ จะไม่สมหวังเรื่องความรักค่ะ
พระยาศรีสัตนาคราชเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของเมือง ใครมาเยือนต้องไม่พลาดค่ะ
พี่ใช้มือพี่บิด
เด็กๆเจ้าบ้านน้อยนครพนมพาปั่นจักรยานเลียบโขงบนถนนที่ชื่อสวรรค์ชายโขง
พวกเราชิลๆไม่ต้องเร็วมาก
มาจนสุดปลายทางแล้ว บรรยากาศยามเย็นก่อนที่ตะวันจะลับขอบฟ้ามองข้ามแม่น้ำโขงไป
จะรอ
เห็นพระธาตุศรีโคตบองฝั่งท่าแขกประเทศลาว ทุ่งแสงตะวันพาเที่ยวนครพนมใน1วัน ขอบคุณเด็กๆเจ้าบ้านน้อย จากโรงเรียนชุมชนเทศบาล3 พินิจพิทยานุสรณ์สำหรับความรู้ความเพลิดเพลินในวันนี้ค่ะ ใครได้ดูทุ่งแสงตะวันวันนี้ต้องประทับใจกับการท่องเที่ยวนครพนมแน่เลย มีทั้งรถรางปั่นจักรยานเดินเที่ยวมีข้อมูลต่างๆมากมาย ใครสนใจอยากจะไปเที่ยวเพื่อพักผ่อนคลายจากการกักตัวโควิด เชิญที่นครพนมนะคะ ส่วนใครอยากจะให้เจ้าของบ้านตัวน้อยพาเที่ยวก็ติดต่อไปที่โรงเรียนชุมชนเทศบาล3 พินิจพิทยานุสรณ์จังหวัดนครพนมนะคะ เมื่อก้าวเท้าออกวิ่ง สนามโล่งๆ ท้องฟ้ากว้างๆ ได้หายใจเต็มปอด การออกกำลังกายทำให้อวัยวะต่างๆทำงานเต็มที่เลือดลมสูบฉีด ระบบไหลเวียนของเลือดทำงาน ปอด กล้ามเนื้อแข็งแรงค่ะ ช่วงเวลาที่ผ่านมาต้องเก็บกักตัวอุดอู้อยู่บ้าน การออกกำลังกายช่วยทำให้คลายเครียด สุขภาพจิตดี ร่างกายดี ชวนมาวิ่งกันค่ะ หากนานๆออกกำลังกายทีความเหนื่อยความล้าก็จะมากหน่อย แต่ถ้าทำบ่อยๆ หัวใจกล้ามเนื้อจะแข็งแรง ทนทานมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
1 2 3เริ่ม
ยิ่งถ้าวิ่งออกกำลังกายในที่ปลอดโปร่ง ได้ใช้ชีวิตกับครอบครัว ความสุขทวีคูณ การปลูกฝังให้ลูกหลานออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ จะกระฉับกระเฉงสดชื่น เป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อพัฒนาการตามวัยในอนาคต เราวิ่งได้ทุกที่ แต่ถ้าอยากจะวิ่งแบบนักกีฬาสุดๆ ก็ต้องลู่วิ่งมาตรฐาน เช่นที่สนามฟุตบอล1หัวหมากกรุงเทพมหานคร เดี๋ยวนี้คนทุกเพศทุกวัยใส่ใจสุขภาพ บรรยากาศคึกคักอย่างนี้ทุกวันเลยค่ะ ลู่วิ่งสนามฟุตบอล1หัวหมาก เปิดรอบเช้าตั้งแต่ตี 5ถึง9โมง รอบเย็นตั้งแต่บ่าย4โมงถึง2ทุ่ม ใครสนใจไปเลยค่ะ วิ่งเพลินเลย จะเดินเล่นวิ่งเล่นวิ่งจริงจังยืดเส้นยืดสาย ขอสนับสนุนให้ทุกคนใช้ประโยชน์จากสนามกีฬาให้มากขึ้น เพื่อสุขภาพกาย ใจ ร่างกายแข็งแรงทั้งเด็กและผู้ใหญ่ โรคภัยไม่เบียดเบียน ไม่แน่นะ หากรักการวิ่งมากๆ อาจพัฒนากลายเป็นนักวิ่งเร็ววิ่งมาราธอนวิ่งผลัดวิ่งทีมชาติไปเลยค่ะ สุขภาพดีชีวิตดีวิ่งด้วยกันนะคะ พบกับรายการทุ่งแสงตะวันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ